สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่น Paragon ด่าน 10 ให้ดูว่าผมผ่านยังไง หลังจากเล่นด่าน 10 ผ่านก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ไปเล่นกันเพราะว่า reroll เกมนี้ค่อนข้างหายาก ทีมที่ผมจะใช้นะครับ damage หลักเป็นอีกิท แล้วก็มีตัว slow ตัว stun จะมีโทจินะครับ ผมจะเอาไปตัดโล่ แล้วก็โนบาระตัดเลือด เพราะว่าหลักๆที่ผมจะเล่นอ่ะ ผมจะเลือกการ์ดโล่ ที่ผมเลือกห้อยตัวตัดเลือดไปด้วยเพราะว่าบางที rate การ์ดที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ได้โล่ อาจจะเป็น regen choice รอง อาจจะเป็นตัวระเบิดที่เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีอีกิทเป็นตัว damage หลัก ซึ่งมันกัน stun ทีมที่ผมใช้ก็เลยเล่นได้หลากหลายนิดนึง โอเคมาอยู่กันใน map นะครับ ดูซิว่าเราได้การ์ดอะไรบ้าง มีเควก อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย wave 6จะมี mini boss อ่ะผมลองเลือกดู นี่ regen มาครับ ไม่กลัวเพราะเรามีตัวตัดเลือด พยายามเน้นไปที่โล่ครับ โล่เยอะเรายิ่งง่าย regen เราเล่นได้หลาย choice มากเพราะว่าตัวเรามัน รองรับหลายอย่างโอ้ถ้าแบบนี้ เอาเป็นนี้ก็ได้ครับ ลองดู โล่ค่อนข้างออกน้อยนะครับ ตานี้ ดวงไม่ค่อยดี โอเค wave แรกเราก็จะได้เงิน 2,060 นะครับ ผมจะวางโทจิไว้มุมนี้ แล้วก็เตรียมตัวอัพตังค์นะครับ อัพตังไปเรื่อยๆครับ พอรู้สึกว่าเริ่มหลุดปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยอัพ เป็นท่าตีลาย สำหรับโทจิ เห็นไหมครับ โทจิคือแบบเกาะหนาแค่ไหนคือมันตีฮิตเดียวไปเลย อัพตังให้ไวที่สุดอะครับ ง่ายๆเลย แล้วเราจะเล่นอะไรเราสบาย นี่เริ่มหลุดแล้วครับ เราก็อัพท่าลายมา มันก็จะเล่นง่ายขึ้น ปุ๊บ โอเค ตัวตังเราเต็ม ผมจะวาง damage หลักมา ตังเหลือผมก็จะวางนี่ครับ โนบาระ ตั้งเป็น strongest นะครับ เพื่อที่จะได้ให้ตัดเลือดบอส Mini boss ก็ไม่ยากนี่หว่า ตั้งแต่เล่นมาผมก็เพิ่งสุ่มเจอเนี่ย โอเคเราก็ตั้งคีรัวตั้ง slow stun ไปครับ พอรู้สึกว่าเรามอนไม่หลุดละเล่นง่ายละเรา ทำโทจิครับปรับให้มันเป็นตี หลังสุดนะครับตีลาส มันก็จะตีทั้งเส้นนี้เลยมันจะลดเกาะทั้งเส้นคุ้ม ครับอีกกิจให้ตันครับ วางไปเลย เล่นง่ายละตัวตังเราครบละ แล้วก็ set slow set stun ไปรอบอสครับ มีทั้งหมด15 wave นะครับสำหรับ Paragon ลิ้นพันๆวันนี้ เนี่ยครับสบายละ แนะนำให้มาเล่นจริงๆเพราะมันได้ token reroll เกมนี้หาค่อนข้างยาก ถ้าใครอยากได้โมนาดก็มาเล่นเก็บไว้ก็ดีครับ สำหรับสายฟรีนะ ตอนนี้ผมดวงไม่ค่อยดีด้วยคือได้การ์ดแบบไม่ตรงสายที่ combo เท่าไหร่ ผมจะปล่อยยาวเลยให้ดูว่า เป็นยังไง mini boss ใหม่เหรอครับ แต่ทุกคนถ้าสุ่มไม่ได้การ์ด mini boss อ่ะก็น่าจะง่ายกว่านี้เยอะครับ นี่ผมดวงค่อนข้างไม่ดี ตานี้ เล่นมา10 รอบก็เพิ่งเจอตาเนี้ย โอเค damage ตัน1สบายครับ เสียงรบกวนอาจจะหลุดเยอะหน่อยเพราะว่าผมอัดตอนเย็นคนกลับจากที่ทำงานเยอะ นี่ครับ สบาย ดูรู้เรื่องกันไหมอ่ะผมปิดอันนี้ดีกว่า ปิดเอฟเฟกต์ดีกว่า น่าจะโอเคกว่านะ เวฟ15ครับ ขายตัวตังเลย เราไม่ใช้ละ เอามาอัพ มีเงินเท่าไหร่เราก็อัพตัว damage ไป โอเคครับ Final Form มาละ บอส ตัวสุดท้ายอะ stun มาไม่เป็นไรครับ ตัว damage หลักตัวทุย ตัว damage หลักเรากัน stun ครับ ตัวไหนหลุดระยะเราก็ขายได้นะครับ ขายมาเซตใหม่ โนบาระก็ตั้งตรงนี้ครับ นี่คุ้ม มันจะได้3มุม ไอตัวนี้ก็จะตีมุมนี้ คุ้มมาก ประมาณนี้ เลือดเหลือ200,000ครับ ชิวๆ เซต slow เซต stun ไว้ เยอะๆ โทจิหลุดระยะเราก็ขายครับ มาตั้งนี้ก็ได้ เสริม damage สัก 3,000 นี้ก็ถือว่ามีค่าละ นี่ครับประมาณนี้ เราก็จะผ่านแล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ